วันนี้ร้องเยอะเป็นพิเศษหน่อย ก็จะถ่ายเทป
4 โมงเช้า เขาต้องมาทุกวัน มีสาวราวพันตาม น้องสาวเขาหรือแฟนเคียงข้าง ท่าทางสำอางสำรวย เจอหน้าฉันคุยไม่นานแล้วไป ดูเหมือนเกรงใจ คนตาม มา บางทีซื้อทั้งนมทั้งกล้วย แล้วคุณคนสวยเขาก็ช่วยถือไป อยากทราบว่าสาวคนนั้น เขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร ถ้าเป็นแฟนฉันก็ขอโทษแต่ถ้าเธอโสดฉันก็ดีใจ เพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัว ก่อนจากกันเขายังหันมองตา เลือดสาวสู้ตา ชีหน้า ใกล้เขา ใจเราอาวุ่น เจ้าประคุณขอให้โสดทีเธอ ขอให้โสดทีเธอ อยากทราบว่าสาวคนนั้น เขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร ถ้าเป็นแฟนฉัน ก็ขอโทษ แต่ถ้าเธอโสดฉันก็ดีใจ เพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัว คน ก่อนจากกันเขายังหันมองตา เลือดสาวโซ ซา ชีหน้า ใกล้เขา ใจเราอาวุ่น เจ้าประคุณ ขอให้โสดทีเถอะ ขอให้โสดทีเถอะ กลับแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุดใหญ่เลยนะ
สงสัยไม่คือปกติแล้ว มันจะสั้นกว่านี้นะคะแต่ว่าที่ร้องก็อย่างที่บอกครับจะถ่ายไปในนู้น
ไปเมืองนอก
เพราะปกติแล้วเพลงพวกนี้ไม่ได้ร้องแล้วตัดไปนานแล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสแถมๆกันไปนะคะ
ครับ
นั่งกันเหนื่อยใช่ไหมหลายชั่วโมงแล้วนี่นะ
หลายชั่วโมงครับ
ตั้งแต่ต้นรายการนี่มีแต่เพลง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 อย่างเดียว
ครับ
คือจริงๆแล้วเพิ่งเองก็เป็นนักร้องใหม่นะคะ
โอ้โห
ก็
นักร้องเก่า
คืออยากจริงๆแล้วอยากจะเปิดวงแล้วร้องเลย
อย่างนั้นใช่เหรอ
นะ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องคอยแบบคอยจนเบื่อแบบเนี้ยนะคะแล้วก็
แล้วใครจะรอดูโฆษกอ่ะ
ฮะ
แต่หัวหน้าร้องตอนแรกใครจะรอดูโฆษก
ไม่หรอกทุกวันนี้แบบว่าที่นี่เพิ่งก็มาบ่อยใช่ไหมคะ